สวัสดีครับ พบกับสรุปซุยๆอีกแล้วนะครับ แล้ววันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงความรู้สึกนะครับ แล้วก็ประสบการณ์ในการจอง PlayStation 5 ในเว็บไซต์ของ Sony นะครับ ซึ่งอย่างที่เราทราบกันดีนะครับ เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาวันที่ 25 มกราคม 2564 นะครับ ทาง Sony เนี่ยได้ประกาศว่าจะเปิดทำการจอง PlayStation 5 ในวันที่ 27 มกราคม 2564 ก็คือวันพุธนี้นะครับ เวลา 11 โมง ซึ่งผมเนี่ยก็ตื่นมาตั้งหน้าตั้งตารอ refresh เพจ Sony ลงทะเบียนอะไรเรียบร้อย เพื่อต้องการจองปรากฏ จองไม่ได้นะครับ ซึ่งปัญหาเนี่ยมันมีค่อนข้างเยอะมากๆนะครับในส่วนของ เว็บไซต์ Sony Thailand เนี่ยเดี๋ยวผมจะขอไล่ปัญหาเลยนะครับ ปัญหาแรกเนี่ย ก็คือการที่หลายๆคนเนี่ยไม่สามารถลงทะเบียนได้ตั้งแต่ก่อนที่จะมาทำการจอง เพื่อนผมเนี่ยมีความสนใจที่อยากจะจองนะครับ แล้วเขาก็จะพยายามอยากจะลงทะเบียนตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมาแล้ว ซึ่งก็ไม่สามารถลงทะเบียนได้เลยนะครับ จะติดบั๊กติดอะไรต่างๆในเว็บของเขาเอง อย่างที่เรารู้กันถ้าเราลงทะเบียนไม่ได้เนี่ยก็คงจะไม่สามารถจอง PlayStation 5 ได้แน่นอนนะครับ ซึ่งก็เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นก่อนที่จะทำการจองแล้ว หลังจากนั้นเนี่ยพอวันที่เปิดสั่งการจองครับก็เกิดปัญหาอีกนะครับ ไม่สามารถกดสินค้าเพิ่มสินค้าเข้าไปในตะกร้าเพื่อจะทำการจ่ายเงินได้นะครับ ซึ่งผมเนี่ยประสบปัญหานี้โดยตรงนะครับ ผมพยายาม refresh หน้า Sony ต่างๆเนี่ยเป็นนาทีเป็นนาทีเลย ก็ไม่สามารถเพิ่มตะกร้าได้ นี่คือปัญหาที่ 2 ปรากฏว่าทางเพื่อนผมเนี่ยก็ได้แจ้งทางผมมาว่าเฮ้ยมันไม่สามารถเพิ่มลงตะกร้าได้ถ้าเรา refresh แค่หน้านี้นะครับ เราต้องทำการคลิกเข้าไปดูรายละเอียดของตัวสินค้าตัวนั้น แล้วค่อย backspace นะครับ ก็คือพูดง่ายก็คือ back มาในหน้าหลักของ Sony นะครับ แล้วเลื่อนลงไปล่างที่ล่างสุดนะครับ ก็จะเจอคำที่ Sony เขาจะเขียนว่าสินค้าเนี่ยที่คุณดูล่าสุดนะครับ พอดูสินค้าที่คุณดูล่าสุดเนี่ยมันดันมีตัวเพิ่มลงในตะกร้าได้ ซึ่งผมเนี่ยก็คงไม่ทราบนะครับ และหลาย ๆ ท่านเนี่ยผมว่าจะเกิดปัญหาเดียวกันแน่นอนก็คือมัวแต่นั่ง refresh เพราะคิดว่าอยู่ดีๆเนี่ยจากคำว่า preorder เนี่ยมันคงจะเปลี่ยนมาเป็นคำว่าเพิ่มลงในตะกร้า ทุกคนก็คงจะนั่ง refresh หน้านั้นเรื่อยๆ ซึ่งจริง ๆ มันทำไม่ได้นะครับ ซึ่งต้องใช้วิธีการอย่างที่เพื่อนผมบอกก็คือเข้าไปดูในสินค้าแล้วค่อย backspace กลับมา แล้วก็เลื่อนลงไปล่างสุด เพื่อจะเพิ่มลงในตะกร้าได้ มันปัญหาแบบนี้มันไม่น่าจะเกิดกับเว็บไซต์ของ Sony Thailand ได้เลยนะครับ และปัญหาต่อไปก็คือเมื่อเราเพิ่มลงในตะกร้าแล้ว เราจ่ายตังค์ไม่ได้ครับ เพราะว่ามันเกิดการหมุนติ้ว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 ของหน้าการจ่ายตังค์ ซึ่งก็เป็นปัญหาที่ ไม่น่าเกิดขึ้นเลยนะครับ ผมว่าอันนี้มันอาจจะเกิดจากการที่ทำระบบมาไม่ค่อยดีนะครับ แล้วก็ปัญหานี้มันไม่ได้เกิดแค่ปัญหาที่ตัวผมคนเดียวนะครับ ผมได้เข้าไปในเพจของ PlayStation Thailand Group นะครับก็มีหลายท่านเจอปัญหาที่ว่าไม่สามารถกดสินค้าลงไปในตะกร้าได้นะครับแล้วก็ไอ้เพจหน้าหมุนๆเนี่ยก็เกิดปัญหาหลายๆท่านด้วยกันนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยผมก็เลยไปดูในหน้า Sony Thailand Facebook กันนะครับก็เรียบร้อยครับก็โดนชาวไทยเกมเมอร์ชาวไทยไปถล่มเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เพจดังเช่นเพจสัตว์โลกอมตีนเนี่ยก็มาโพสต์ด้วยนะครับว่าSony Thailand เนี่ยเป็นการแกงที่ใหญ่ที่สุดในวันนี้แล้วนะครับก็เรียกได้ว่า แย่จริงๆนะครับในส่วนของ Sony Thailand ในวันนี้นะครับก็รับไปเต็มๆนะครับผมก็อยากจะแนะนำเลยนะครับถ้า Sony เนี่ยไม่มีความพร้อมที่จะจองPlayStation 5 ก็ให้ Authorized Dealer อื่นๆเขาทำได้ก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็น Banana IT Power Buy ก็อาจจะกระจายกระจายกันไปช่วยๆกันไปนะครับถ้าทาง Sony เนี่ยทำเว็บไซต์ได้ไม่มีคุณภาพขนาดนี้นะครับ ก็ยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับเพื่อนๆที่สามารถจอง PlayStation 5 ผ่านทางเว็บไซต์ Sony Thailand ด้วยละกันนะครับก็สำหรับผมก็แห้วแดกนะครับไม่สามารถจองได้ยังไงก็ประมาณนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณมากนะครับ